ดูท่าจะมาแรง ทองเอก หมอยา ท่าโฉลง ขำกระจุยฮากระจาย อีเจี๊ยบยังดู มีแววว่าจะเป็นละครที่สามารถช่วยกู้วิกฤตเรตติ้งของช่อง 3 ได้สมกับที่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้จริงๆซะแล้ว กับทองเอก หมอยา ท่าโฉลง ละครพีเรียดขายขำ สอดแทรกความรู้เรื่องสมุนไพรพื้นบ้านไทย ที่นำแสดงโดยมาริโอ้ เมาเร่อ และคิมมี่ คิมเบอร์ลี่ เพราะทันทีที่ออกอากาศตอนแรกก็เรียกเสียงฮากระจาย มาพร้อมเสียงชื่นชมจากแฟนๆในโลกโซเชียลแบบร้อนแรง แม้กระทั่งแอดมินเพจดังอย่างอีเจี๊ยบเลียบด่วน ที่ธรรมดาไม่ค่อยจะเอ่ยปากชมละครเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็ยังบอกว่าละครเรื่องนี้สนุก feedback ดีเยี่ยมขนาดนี้ ผู้ใหญ่วิก3พระราม4น่าจะชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ